สวัสดีครับพบกับรายการ Keep Move นะครับออกกำลังกาย
ที่ไหน
ก็ได้ มาเริ่มปึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคเสร็จ เริ่มมา 1 ฮึบ 2ฮึบ 3มาเร็ว ฮึบ 4ฮึบ 5ฮึบ 6ฮึบ 7ฮึบ 8มา 9มา 10ใช่แล้ว ฮึบมา ไม่ต้องรีบฮึบ มา ฮึบ ฮึบ มา ฮึบ มา เอ้า มา ฮึบ มา ไปไหนแล้ว สองรอบห้า ฮึบ มา รอบเดียว มา ใช่แล้ว นะครับก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ3ท่านะครับวันนี้เราไม่ใช่3คนนะเรามี3ก็เพิ่มมาอีก1 <laughs> นะครับก็3ท่านะครับท่าแรกก็เป็นสไลด์ไปด้านข้างใช่ไหมแต่นะเป็นรู้สึกยังไงบ้าง
ดีค่ะ สนุกค่ะ
สนุกดีค่ะเหนื่อยด้วย
สนุก เหรอ เหนื่อยด้วยนะอันนั้นก็ฝึกด้านข้างนิดนึงนะมีย่อมีปรับเปลี่ยนทิศทางนะครับ
ยังหอบอยู่เลย
ใช่เนี่ยตอนนี้พูดเนี่ยยังเสียงสั่นอยู่เลยนะ ใจสั่นนะโอเคนะครับท่าที่สองอันนี้ง่ายหน่อยนะหน้าหลังนะแต่ตอนถอยหลังก็อาจจะไม่ค่อยง่ายนะอย่างหลายๆคนบางทีไม่ค่อย ถอยหลังเท่าไหร่นะ พอถอยปุ๊บมันเหมือนกับสะโพกมันไปเร็วกว่าขานะ นะครับอันนี้ก็เราก็ฝึกได้นะครับค่อยๆอาจจะช้าก่อนนะครับแล้วก็อันที่3โอ้โหอันนี้ มีโดดย่อด้วยฮะเน้นขาสะโพกเลยแล้วก็ก้าวกลับอีก เน้นทรงตัวหน่อยๆนะครับอันนี้ก็โอเคนะเป็นการลองกำลังตัวเองว่า1 2แล้วหมดแรงยังพอถึง3เนี่ยว่าเป็นไงนะครับจริงๆอันนี้ต้องคุ้นเอาไว้อันแรกเลย <laughs> นะแต่เราต้องการอยากลองนะครับโอเคก็ลองทำดูนะครับแล้วก็วันนี้มีอีกหนึ่งมาช่วยประกอบด้วย <laughs> ดูท่า อยากเล่นมากอยากเล่นมากนะครับก็ ถ้าใครสนใจนะไล่ทำได้นะครับแล้วก็ถ้ามีความรู้สึกว่าต้องการยังไม่เหนื่อยไม่พอนะอาจจะเพิ่มอีกสักรอบสองรอบนะไล่ไปนะครับ
จะเป็นลมอ่ะ
โอเคสุดท้ายฝากรายการ
Keep Move ค่ะ
นะครับทางช่องทาง
MUSS Channel ค่ะ
แล้วก็ฝาก
กดไลค์นะคะ
แล้วก็
กดแชร์
ครับแล้วก็กดอะไรครับ
Subscribe ค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
พบกันครับสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ค่ะ